สวัสดีครับคุณผู้ชมในคลิปนี้นะครับ เนื่องจากว่าสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยเขาได้ออกมาย้ำเตือนนะครับว่าให้ระมัดระวัง ในการที่จะสมัครรับเลือกตั้งเนี่ยนะครับ ให้ระมัดระวังให้ตรวจสอบข้อมูลด้วยนะครับว่าอาจจะมีผู้ที่ถูกจำกัดสิทธิ์ในการสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาล และนายกเทศมนตรีเนี่ยมาสมัครด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ในแต่ละเทศบาลเนี่ยจะต้องตรวจสอบให้ดีนะครับ โดยในรายละเอียดของประกาศฉบับนี้นะครับ ก็เป็น ข่าวของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ประจำวันที่ 27 มีนาคม 2568 นะครับ เลขที่ข่าว 107/2568 เป็นเรื่องของกกต.เนี่ยแจ้งให้ตรวจสอบข้อมูลการถูกจำกัดสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรีนะครับ เนื่องจากว่าเขาจะครบวาระในวันที่ 27 มีนาคม 2568 นะครับ และจะรับสมัครเนี่ยในระหว่างวันที่ 31 นะครับ และก็จะต้องเตรียมความพร้อมสำหรับการสมัครรับเลือกตั้งในระหว่างวันที่ 31 ถึงวันที่ 4 เมษายน 2568 แล้วก็ไปเลือกตั้งกันในวันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคม 2568 นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งขอเชิญชวนให้ผู้ประสงค์จะสมัครรับเลือกตั้งเนี่ย ได้ศึกษาข้อมูลคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามในการรับสมัครเลือกตั้งนะครับ รวมทั้ง ตรวจสอบข้อมูล ผู้ที่ถูกจำกัดสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งเบื้องต้นก่อนที่จะไปยื่นใบสมัครนะครับ โดยสามารถตรวจสอบข้อมูลได้ที่เว็บไซต์ขึ้นให้ดูตามหน้าจอเลยนะครับคุณผู้ชม ที่เว็บไซต์ borasenvices.bola.dopa.go.th/election นะครับ /f vote นะครับ หรือที่แอปพลิเคชัน Smart Vote ก็ได้ Smart Vote นี่เป็นของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับ เพื่อไปตรวจสอบข้อมูลเกี่ยวกับผู้ถูกจำกัดสิทธิ์ในการสมัครรับเลือกตั้ง หรือจะสอบถามข้อมูลได้ที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดทุกจังหวัดก็ได้นะครับ แล้วก็เน้นย้ำนะครับว่าผู้ใดที่ลงสมัครรับเลือกตั้งแล้วปรากฏว่าขาดคุณสมบัติ หรือมีลักษณะต้องห้ามในการสมัครรับเลือกตั้งเนี่ยท่านจะต้องระวังโทษจำคุก 1-10 ปี ปรับตั้งแต่ 20,000 ถึง 200,000 บาทนะครับ และ ให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งของผู้นั้นมีกำหนด 20 ปีนะครับ ตามมาตรา 120 แห่งพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น พ.ศ. 2562 แก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่ 2 พ.ศ.
2566 ดังนั้นนะครับบุคคลที่จะสมัครรับเลือกตั้งเนี่ยท่านจะต้องศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมนะครับในพระราชบัญญัติการเลือกตั้งท้องถิ่น นะครับหรือไปศึกษาข้อมูลที่เว็บไซต์สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งก็ได้นะครับ www.ect.go.th แล้วก็สามารถขอทราบรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัด หรือโทรสอบถามที่สายด่วน 1444 ก็ได้นะครับ หรือแอปพลิเคชัน Smart Vote หรือสแกน QR Code ตามหน้าจอนี้ก็ได้นะครับคุณผู้ชม ตรงนี้ถ้าเราสงสัยในคุณสมบัติของเราข้อใดข้อหนึ่งที่เขากำหนดเนี่ยก็ลองโทรไปปรึกษาสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งดู นะครับ บางทีเนี่ยเราอาจจะ ยังมีความเข้าใจไม่ชัดเจนนะครับ ว่าตรงนี้เราขาดคุณสมบัติหรือเปล่าก็ลองโทรสอบถามดู เพราะถ้าเราไปสมัครแล้วปรากฏว่าขาดคุณสมบัติก็จะได้รับโทษทางกฎหมายด้วยนะครับ